ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันคุณครูจิรนัยน้อมมนัส ครูชำนาญการพิเศษ นะคะจะเสนอคลิปการสอน นะคะของสาระการรู้ภาษาไทย นวัตกรรมหนังสือเล่มเล็ก สาระการเรียนรู้ภาษาไทยมาบทอาขยานกรดอกสร้อยสอนค่านิยม 12 ประการ หนังสือเล่มเล็กสาระการเรียนรู้ภาษาไทย บทอาขยานกรดอกสร้อยสอนค่านิยม 12 ประการสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพจน์ ของเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพจน์นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนออนไลน์นะคะ เพราะว่าด้วยสภาพของ สถานการณ์โควิด ที่รุนแรงขึ้นทุกวันในปัจจุบันนี้จำเป็นที่จะต้อง ปรับเปลี่ยนการสอน เพราะว่า คุณครูจะพบกับนักเรียน ทั้งคลาสทั้งห้องไม่ได้ คุณครูก็เลยต้องสอนด้วยวิธี ออนไลน์นะคะ ใช้คลิปการสอนเนี่ย มาช่วยมาเป็นตัวช่วยนะคะ ก็ตอนนี้ถ้ามาพูดถึงบทอาขยานกรดอกสร้อย เป็นนวัตกรรมที่คุณครูภาคภูมิใจเป็นที่สุดเลย เพราะว่าได้รับรางวัลมาจาก นิตยสาร เพชรแผ่นดิน นะคะ ที่จัดร่วมกับ กระทรวงศึกษาธิการนะคะ เมื่อปี 60 2560 นะคะ ครูก็ประกอบกับที่คุณครูทำ นวัตกรรมนี้ขึ้นมาก่อนแล้วใช้กับโรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพจน์อยู่แล้ว เพราะว่าจะสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ ด้วยความน่าจะเป็นของการพัฒนาค่านิยม จากปัญหาที่เด็กไม่มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์เนี่ยคุณครูก็เลยจัดทำหนังสือเล่มเล็กนี้ขึ้นเพื่อประโยชน์ อันนี้เป็นประโยชน์ระดับชาติเลยนะคะ เผยแพร่มาแล้วตาม การอบรมระดับที่มีการรับรางวัลหรืออบรม คุณครูเกี่ยวกับ การพัฒนา ทางด้านวิชาการ ทางด้านจรรยาบรรณวิชาชีพ ทางด้านการเรียนการสอนนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มกันเลย หนังสือเล่มเล็กสาระการเรียนรู้ภาษาไทย บทอาขยานกลอนดอกสร้อยสอนค่านิยม 12 ประการของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำหรับโรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพรตนะคะ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับค่านิยม หนึ่งในค่านิยมตามรอยพ่อสานต่อพระราชปณิธาน คือค่านิยมเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนเคยได้ยินอยู่เสมอใช่ไหมคะว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั้นก็คือ การที่เราอะรู้จักพอประมาณ พอประมาณเนี่ยมันก็มีหลายอย่างนะคะ เราก็รู้จัก เช่น รู้จักใช้ รู้จักเก็บ รู้จักเก็บ รู้จักออม รู้จักใช้ รู้จักประหยัดนั่นเอง แต่ต้องอยู่ที่สภาพของเราด้วยว่าเราอะมีรายได้เท่าไหร่ อย่างเช่นเราจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่ง เรามีเงินแค่ 2,000 แต่เราไปซื้ออย่าง 4,000 5,000 หรือเป็นหมื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่มีความพอประมาณแล้ว พอประมาณนะคะ ก็คืออยู่ในทางสายกลางนั่นเอง นอกจากพอประมาณแล้วก็จะมีเหตุผล ความมีเหตุผลใช่ไหมคะ เหตุผลเนี่ยมันก็เชื่อมโยงจากพอประมาณนั่นแหละ คนมีความพอประมาณมันก็จะมีเหตุผล จะต้องมีการพิจารณาว่าสมควรซื้อไหมสิ่งของอย่างนี้ราคาเท่านี้แต่เรามีเงินเท่านี้ หรือว่ามีรายได้เท่านี้ ซื้อไปแล้วเราจะเดือดร้อนไหม อันนี้ก็คือเหตุผลนะคะ ต่อไปก็คือภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันนี่สำคัญมาก เราฉีดวัคซีนโควิด คุณครูฉีดมาแล้วเนี่ยซีโนแวค2 เข็ม ซึ่งก็ไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นอย่างไรวันข้างหน้าเปลี่ยนแปลงยังไงต้องฉีดวัคซีนอย่างอื่นเสริมหรือเปล่า เป็นเข็มที่3คุณครูก็ไม่รู้ล่ะ แต่เราก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลง มีภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง ฉีดวัคซีนเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันโควิด อันนี้ก็เหมือนกันภูมิคุ้มกันนี้ก็คือรู้จักว่าตัวเองเนี่ยนะ ควรจะทำอย่างไรในการดำเนินชีวิต ก็อย่างที่บอกเชื่อมโยงมาจากความพอประมาณ ความมีเหตุผลนะคะ อันนี้ถ้าเป็นเศรษฐกิจพอเพียง ทุกคนจะมองถึงอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยแม้แต่ภาพในเนี่ยภาพข้างหน้าครูที่เป็น background เนี่ยที่เป็นสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยนะคะเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนจะนึกถึงได้ว่าที่เกษตรไหมเนี่ยต้องเป็นการเกษตรใช่หรือเปล่าต้องทำเลือกนาสวนทำนาทำสวนทำไร่อย่างนั้นหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่นะคะ มันก็ไม่ใช่ทำนองนั้น มันก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็ใช่เกษตรพอเพียงก็การเกษตรก็เป็นความพอเพียงอย่างหนึ่งของเศรษฐกิจพอเพียง แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าอย่างอื่นเป็นเศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้นะคะนักเรียนต้องรู้ด้วยว่าทุกอย่างนั้นเป็นพอเพียงได้หมด ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็พอเพียงได้ คนขับแท็กซี่รับจ้างก็เป็นพอเพียงได้เขาได้วันละ200เนี่ยถ้าเขาใช้วันละ300เนี่ยเขาไม่มีความพอเพียงแล้วเขาไม่ดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนะคะ ส่วนนักเรียนนั้นครูจะสอนให้นักเรียน ซึมซับเศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่านิยม เพราะเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหนึ่งในค่านิยม 12 ประการนะคะ พอเอ๋ยพอเพียง พอเลี้ยงชีพได้ไม่อายเขา พอมีพอกินกันเถิดเรา ไม่มัวเมาฟุ้งเฟ้อทะเยอทะยาน ขอเดินตามรอยพระยุคลบาท ไม่ประมาทใช้จ่ายหลายสถาน เกิดเป็นคนต้องรู้จักพอประมาณ จ่ายเมื่อวานวันนี้หมด รันทดเอ่ยอันนี้หนึ่งในค่านิยม 12 ประการเศรษฐกิจพอเพียงนะคุณครูดึงมาสอนออนไลน์สอนให้นักเรียนในวันนี้ก็คือค่านิยมเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นักเรียนต้องท่องกลอนบทนี้ได้ คุณครูแจกใบงานไปแล้วนะคะ ให้มันรับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว พร้อมด้วยหนังสือประกอบเศรษฐกิจพอเพียง ใบงานเล่มนี้และหนังสือนี่นักเรียนก็ใช้ประกอบในการทำบทเรียนออนไลน์ที่คุณครูสอนเมื่อสอนจบนักเรียนทำได้เลยนะคะ แต่อันเนี้ยครูจะพูดให้เข้าใจทำความเข้าใจกันไว้ก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยส่วนนักเรียนจะได้อะไรกับการเรียนการสอน โดยใช้บทเรียนออนไลน์ด้วยสภาวะการโควิดในยุคปัจจุบันณวันนี้ นักเรียนก็ต้องร่วมมือกับครู เมื่อนักเรียนท่องบทอาขยานได้แล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูคิดแล้วนักเรียนคงกำลังท่องอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยบทอาขยานเล่มนี้ค่านิยมสองประการเนี่ยครูมีทั้ง12ค่านิยมเลยแต่นักเรียนเปิดตรงเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยภาพนี้ ทุกคนมีอยู่ในมือนะคะ คุณครูแจกไปแล้วคุณครูเรียกมาแจกแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีการนัดประชุมกลุ่มย่อยกันแล้วนะคะ พร้อมด้วยหนังสือภาษาไทยที่มีเกี่ยวกับการเรียนการสอนโดยใช้บทอาขยานนะคะเนี่ยคุณครูก็สอดแทรกค่านิยมเศรษฐกิจพอเพียงของบทอาขยานกรดอกสร้อยสอนค่านิยม 12 ประการลงไป เพื่อนักเรียนได้ใช้ในเป็นสื่อการเรียนการสอน แล้วคุณครูก็ใช้เนี่ยเหมือนกันนะคะ เราใช้เล่มเดียวกันนะคะ ที่สำคัญเรียนต้องอ่านนะคะ ถ้าเรียนไม่อ่านนักเรียนจะไม่จำเลย ถ้าเรียนท่องจำได้เรียนจะปฏิบัติได้ ถ้าเป็นการเรียนการสอนปกติตามปกติเนี่ยคุณครูจะให้นักเรียนออมทรัพย์ เพราะโรงเรียนเรามีโรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพจน์นี่กว่า 20 ปีแล้วนะคะมีโครงการออมทรัพย์เฉลิมพระเกียรติคุณครูก็เป็นหนึ่งในกรรมการด้วย คุณครูก็จะไปรับเงินจากที่แต่ละชั้นครูประจำชั้นเขาให้นักเรียนออมเนี่ยส่งมา คุณครูก็จะเก็บไว้แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่การเงินเอาไปส่ง ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครสวรรค์พอดอกเบี้ยปลายปีมาเนี่ยก็มาคืนกำไรแก่นักเรียนนะคะ เราไม่ได้ไปทางไหน เราออมไว้เราก็มีประโยชน์กับตัวเอง นี่คือการออมทรัพย์แบบเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพจน์มีข้อมูลที่ประจักษ์ได้ค่ะนักเรียนสามารถ พอสิ้นปีนักเรียนมารับคืนเนี่ยรับเงิน เหมือนปันผลนะคะเป็นดอกเบี้ยนะคะปันผลดอกเบี้ยเฉลี่ยคืนนักเรียนก็จะโอ้โห ได้เยอะเลยได้หลายพันบางคนได้เป็นหมื่นนะคะ แล้วแต่ว่าออมน้อยบางคนออมวันละ10 บาทวันละ5 บาทเราก็ต้องออมตามความเหมาะสมด้วยไม่ใช่เรามี10 บาทออมหมดเลยไม่มีตังค์ซื้ออาหารกลางวันซื้อน้ำรับประทานอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าไม่มีความพอเพียงแล้ว เพื่อที่ให้นักเรียนดำเนินชีวิตได้อย่างพอเพียงตามรอยพระยุคลบาท พระบาทสมเด็จ พระ รัชกาลที่9นะคะท่านทรงให้ครู ก้าวตามรอยพ่อไว้คุณครูก็ได้คุณครูก้าวตามรอยพ่อสานต่อพระราชปณิธานคุณครูก็สานต่อไปเรื่อยๆที่ครูแล้วครูก็มีบทอาขยานอีกบทหนึ่งนิดหนึ่งบทนะคะ ในหลวงฝากให้คุณครูชาวดอยช่วยดู เด็กช่วยดูแลเด็กช่วยสอนเด็กให้มีค่านิยมสองประการให้มีความพอเพียงมีเศรษฐกิจพอเพียงครูก็บอกว่าครูตอบเข้าไปในงาน รับรางวัล ครูก้าวตามรอยพ่อสานต่อพระราชปณิธานครูรับโล่รับเกียรติบัตรแล้วก็ครูลายมือสวยอนุรักษ์ไทย ระดับประเทศนะคะครูก็ได้รางวัลเกียรติบัตรมา ครูก็บอกว่า พ่อสอนให้ดูแลเด็กทั้งเล็กใหญ่ ครูก็ได้น้อมนำคำพ่อสอนขอพ่อจงอย่าทรงพระอาทรพระสงฆ์นิกรครูทุกท่านสานพระราชปณิธานคุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนน่ะ ตอนนี้ เราไม่สามารถจะออมทรัพย์ในโรงเรียนได้เพราะโรงเรียนไม่สามารถเปิดได้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะลุกลานเรามาทุกวันทุกวันทุกวินาทีนะคะไม่เบาบางลงเลยนะคะแม้เราจะป้องกันแล้วแต่เราไม่ว่าจะอยู่สภาพใดเราก็ต้องมีภูมิคุ้มกันอย่างที่คุณครูสอนนะ ของเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงภูมิคุ้มกันนี่สำคัญนะคะ ไม่มีอะไรที่จะมาสร้างภูมิคุ้มกันได้เท่ากับ ตัวเราเอง แต่จะให้คนอื่นสร้างภูมิคุ้มกันก็ไม่ดีเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำหรือเปล่าอย่างเราเนี่ยเราทำนะคะเนี่ยต้องปฏิบัติได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันทุกอย่างเลยพอประมาณมีภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีเหตุผลในการใช้จ่ายจะได้ดำรงชีวิตอย่างปกติสุข มีความร่มเย็นเป็นสุขไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ไปกู้หนี้ยืมสินไปลักขโมยมันจะไม่เกิดอ่ะมันจะมีคุณธรรมตามมาสองอย่าง คือความรู้นักเรียนจะมีความรู้แล้วว่าควรจะทำตัวปฏิบัติอย่างไรถ้าจะดำเนินชีวิตแบบก้าวตามรอยพ่อสานต่อพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่9คือต้องมีความพอเพียง นะคะแล้วก็ค่านิยมต่างๆคือคุณธรรมมันก็จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นความรู้หรือคุณธรรมจะมีความซื่อสัตย์ความอดทนแต่คุณครูบอกแล้วว่าคุณครูอ่ะ เมื่อสอนแล้วอ่ะสอนความซื่อสัตย์ค่านิยมซื่อสัตย์ปุ๊บเช้าขึ้นมาตังวางไว้100ที่โต๊ะเนี่ยที่โต๊ะครูจะมีโต๊ะทำงานอยู่ด้านหลังด้านหน้าก็ มันเวลาคุณครูเข้ามาหาเมื่อติดต่อวิชาการอะไรเนี่ยคุณครูก็กลัวนักเรียนจะเสียงดังเนี่ยคุณครูก็จะบอกว่า คุณครูก็จะเอาของวางไว้ด้านหลังจะมีกระเป๋าส่วนตัวมีใบงานมีอะไรในลิ้นชักอยู่หลังห้องหมดตอนนี้ วางไว้อะนักเรียนไม่หยิบเมื่อก่อนนี้10 20 บาท10 บาทแม้แต่เหรียญ10 บาทยังหายเลยค่ะเดี๋ยวนี้ เมื่อหลังจากสอนค่านิยมความซื่อสัตย์แล้วนักเรียนไม่หยิบตังของครูไม่คือไม่ลักขโมยมีความซื่อสัตย์ มีความซื่อสัตย์มีความมัธยัสถ์นะคะคุณครูก็จะเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนทำใบงานนะคะเรียนทำใบงานที่คุณครูแจกไปเนี่ยมันจะตรงกับตรงนี้ลูกนะคะมันจะตรงกับ เนี่ย ของคุณครูมีเนี่ยในเล่มของคุณครูนะคะแผนการสอน มันจะมีใบงานเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง เนี่ยอันนี้เป็นใบความรู้ เนี่ยคุณครูก็จะแจกไปใบความรู้นะคะเนี่ยลักษณะนี้ เนี่ยใบความรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีใบงาน นี่มีหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยใบความรู้ยังไม่หมดนะคะเรียน เยอะ นะคะคือก็จะมีแบบเหมือนสื่อการเรียนการสอนนั่นแหละอันนี้ครูแจกไปแล้ว ไม่สามารถจะสอนเรียนในชั้นได้ครูก็จะแจกไปให้นักเรียนอันนี้เป็นแบบ อันนี้เป็นหลักฐานหรือเป็นสื่อการเรียนที่นักเรียนออมทรัพย์เฉลิมพระเกียรติไว้คุณครูก็รุ่นพี่ของเรียนนะคะคุณครูก็เนี่ยถ่ายมาประกอบเป็นใบงาน วันที่1สมมตินะวันที่1กรกฎาคม 2563 นักเรียนออมเด็กชายธนพลใจดีออม10 บาทครูก็ติ๊กเอาไว้10 บาทใส่10 บาทแล้วพอหนึ่งเดือนพอ ตั้ง30 คนเนี่ยในชั้นพอ3/1เนี่ยมี30 คนปุ๊บก็มารวมส่งให้ส่งยอดให้คุณครูที่เป็นกรรมการนับเงินแล้วไปส่งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครสวรรค์นะคะ เสร็จแล้วอันนี้คือใบงานนักเรียนต้องทำ นักเรียนต้องทำนะคะ ใบงานนี้ก็จะมีพอเพียง นะคะพื้นฐานเลยพอเพียงหมายถึงนักเรียนก็ทำนะคะ หมายถึงอะไรความพอประมาณความรู้จักใช้รู้จัก กินรู้จักมัธยัสถ์ประหยัดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอันไหนที่มันครอบคลุมคุณครูก็จะให้คะแนน1 คะแนนแล้วก็เยอะแยะมี10 คำนะคะพอประมาณพอเพียงความรู้คุณธรรม นะคะเยอะเลย ครอบคลุมจุดประสงค์ที่คุณครูตั้งไว้นั่นแหละค่ะ นักเรียนต้องทำนะคะ ต้องอ่านท่องให้ได้แล้วเรียนต้องทำใบงานด้วยเมื่อเรียนจบแล้วไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่บรรลุจุดประสงค์คุณครูก็ช่วยนักเรียนอะไร ไม่ได้ถ้านักเรียนไม่เรียนต้องใฝ่รู้ใฝ่เรียนนี่คุณธรรมที่บูรณาการก็คือ รู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนค่านิยม12ประการนั่นเองนะคะ ตอนนี้ถ้าจะพูดถึง นักเรียนอาจจะถามครูว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่า นักเรียนออมทรัพย์แล้วเป็นออนไลน์แบบเนี้ย คุณครูจะมีหลักฐานคุณครูจะดูหลักฐานตรงไหน คุณครูก็ประสานงานกับผู้ปกครอง เพราะว่าคุณครูมีไลน์กลุ่ม ช่วงชั้นประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา ช่วงชั้นที่1อยู่ เนี่ยก็จะเป็นการแบบดูผลปฏิบัตินักเรียนละคุณครูก็จะดูว่านักเรียนหยอดกระปุกไหมหยอดเจ้าหมูเจ้าต่ายเจ้าแพนด้าไหมนะคะ ผู้ปกครองก็บอกเขาก็จะซื้อหรือว่ามีอยู่แล้ว บางคนก็ทำเอง เอากระป๋องน้ำอัดลมเนี่ยมาเจาะรูด้านบนปุ๊บพอเจาะปุ๊บก็ทำไมเราก็จะใส่ออมทรัพย์ได้ออมสินเป็นออมสินแล้วออมทรัพย์ได้ อันนี้คือคุณค่าของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ นักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจเนี่ย คุณครูก็คิดว่า คุณครูก็จะดูจากแบบฝึกหัดหรือใบงานที่คุณครูให้นักเรียนทำเนี่ย แล้วก็จะดูจากการปฏิบัตินักเรียนออมทรัพย์จากผู้ปกครองจะรายงานมา ถ้าผู้ปกครองโกหกเนี่ย คุณครูก็จะไปแก้ปัญหาอีก ถ้าผู้ปกครองบอกอุ้ยออมทุกวันเลยทั้งที่ลูกหรือหลานไม่ได้ออม ออมทุกวันเลยนะครู ไม่ต้องห่วงจัดการเรียบร้อยหมด หรือว่าผู้ปกครองอ่ะพูดไม่ตรงกับนักเรียนคุณครูก็จะเรียกมานักเรียนมาสัมภาษณ์อีกนะคะ เป็นรายบุคคลไม่เรียกมาเยอะ เพราะว่ามันสถานการณ์โควิดคุณครูก็จะเลี่ยงการที่มาพบปะกันเยอะๆนะคะ พอเอ๋ยพอเพียง พอเลี้ยงชีพได้ไม่อายเขา พอมีพอกินกันเถิดเรา ไม่มัวเมาฟุ้งเฟ้อทะเยอทะยาน ขอเดินตามรอยพระยุคลบาท ไม่ประมาทใช้จ่ายหลายสถาน เกิดเป็นคนต้องรู้จักพอประมาณ ใจเมื่อวานวันนี้หมดรันทดเองครูใช้เวลาแต่งอยู่ แล้วก็ทำรูปเล่มอยู่ประมาณ1 เดือนนะคะ ได้นักเรียนช่วยวาดเนี่ยมันไม่ใช่พอเพียงอย่างเดียวเรามีหมดเนี่ยเข้มแข็งทั้งกายใจเนี่ยอะไรเห็นไหมเป็นแรงจูงใจให้นักเรียนน่ะอยากจะเรียนไอ้บทอาขยานกรดอกสร้อยสอนค่านิยม12ประการนะคะ เพราะฉะนั้นเรียนต้องทำไม นักเรียนต้องสนใจที่จะท่องจำให้ได้แล้วก็นำไปปฏิบัตินะคะทำแบบฝึกหัดด้วยเวลาเรียนเนี่ย ไม่รู้ว่ามีใครหลับหรือเปล่าตอนนี้นะคะ หลับครูก็ไม่เห็นแต่นักเรียนก็ต้องมีความซื่อสัตย์นะคะค่านิยมความซื่อสัตย์เนี่ยสำคัญ ใช้ในชีวิตประจำวันอ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งขอโทษนะคะสามห่วงแล้วสองเงื่อนไขสามห่วงก็คือ ความพอประมาณ มีเหตุผลมีเหตุผลแล้วก็ มีภูมิคุ้มกัน สองเงื่อนไข สองเงื่อนไขก็คือความรู้กับคุณธรรม ต่อไปสี่มิติ มิติที่หนึ่งง่ายมาก เศรษฐกิจกันเนี่ย สภาพเราทุกวันนี้ประเทศไทยแย่มาก เศรษฐกิจไม่ดี เราก็ต้องช่วยกันทำไม พอเพียง ใช่ไหมคะ อย่างที่ครูสอนนี่แหละ พอเพียงเข้าไว้ ต่อไปสังคมก็คือเผยแพร่บอกกล่าวคนอื่นว่าสภาพอย่างนี้นะพวกเราก็ต้องช่วยกันประหยัดในชุมชนในสังคมอะนอกจากในครอบครัวแล้วก็สังคมด้วย ชุมชนด้วยนะคะ เนาะต่อไปก็คือสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นเรียนมีมือถือเพื่อใช้ในเรียนออนไลน์เนี่ย ถ้ามันยังไม่เก่าเกินไปใช้ได้นักเรียนอย่าทิ้งนะคะ มันจะไปทำลายสิ่งแวดล้อมแบตเตอรี่มันเนี่ย นะคะ มันไปทำลายสิ่งแวดล้อมมากเลยมันเป็นมลพิษเป็นสิ่งที่ไม่ดีกับสภาวะอากาศ เดี๋ยวไปเผาก็ไหม้ ต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือ วัฒนธรรมนักเรียนก็เจริญงอกงาม วัฒนธรรมคือความเจริญงอกงามความดีงามนักเรียนจะมีความเจริญงอกงามในด้านการออมนะคะ เมื่อเรียนเรียน ค่านิยมเศรษฐกิจพอเพียงบทอาขยานกรดอกสร้อยของครูจบ อ่ะนะคะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอนักเรียนทุกคนตั้งใจอ่านบทอาขยานกรดอกสร้อยของคุณครู แล้วก็ ปฏิบัติตามค่านิยมเศรษฐกิจพอเพียงนะได้ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดี